โตโยต้าอินโนวา ผลิตภัณฑ์โอวัลติน Volume Filler Booster Serum จากยูเซอรีน
สำหรับน้องๆนักดนตรีตัวน้อยๆนะคะ การที่จะเล่นหรือร้องเพลงให้ได้เทียบเท่ากับผู้ใหญ่เป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่น้องๆแต่ละคนมีความพยายามหมั่นเพียรนะคะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของคำว่าขยัน คือไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ต่อจากนี้ไปครับ เราจะมาพบกับน้องอีกคนหนึ่ง เปลี่ยนเครื่องดนตรีบ้าง กีตาร์นั่นเอง น้องเป็นคนเดียวนะครับที่เล่นกีตาร์แล้วเข้ามาถึงรอบ final ตอนนี้ ไปพบกับหนุ่มหล่อคนนี้เลย มากความสามารถมีเสน่ห์รับรองว่าทุกคนหลงไหลอย่างแน่นอนน้องนาย
โชว์อื่นเป็นเด็กหญิงเด็กชาย แต่โชว์นี้เป็นนายครับผม
อย่าว่าแต่แค่ตบมือเลยครับ ให้จุดธูปบูชาพร้อมผ้าสามสีพี่ก็ยอมขั้นเทพจริงๆ มันสุดยอด เป็นไงบ้างครับ เราเห็นวิวัฒนาการของน้องพัฒนาการตั้งแต่รอบแรก จนถึงรอบนี้พูดเลยว่าสนุกมาก ดูแล้วเหมือนแบบเป็นร็อกเกอร์ที่มาเล่นโชว์ให้เราเลยนะเล่นแน่นมาก พี่จอนนี่ครับ
มันดูเท่มากแล้วมันดูมีเสน่ห์มากกับนานๆก็จะหันขึ้นมาแล้วยิ้มทีหนึ่งแล้วก็เขาก็จะลงไปสนใจกับการโซโล่หรือ lead กีตาร์ของเขา พัฒนาการสุดยอดมากนะครับ เท่าที่ผมเห็นมาตั้งแต่รอบแรกๆ ก็ต้องขอบคุณครูเอกนะฮะที่แบบโอ้โห สอนได้แบบเห็นได้เลยนะครับว่าในระยะ ไม่กี่เดือน น้องนายมีพัฒนาการที่ดีมาก จากวันแรกที่เล่นด้วยความที่ไม่มีความมั่นใจเลย ผมเชื่อว่าวันนี้น้องนายเล่นด้วยความมั่นใจสูงมากถึงได้ไม่มีผิดไม่มีติดไม่มีขัดเลยแล้วพลิ้วและเพราะมากด้วยครับ
คือการที่เรามีแค่กีตาร์ตัวเดียวยืนอยู่ตรงนั้น แล้วเรานิ่งมากแบบนั้นเนี่ย เพียงแค่เราเหลือบสายตามาแล้วมีรอยยิ้มน้อยๆ แล้วก็มีความสุขกับการกลับไปเล่นกีตาร์เนี่ย มันสามารถทำให้คนทั้งฮอลล์รวมทั้งตัวพี่เนี่ยมีความสุขขนาดนี้ได้เนี่ยทำได้ยังไงครับ สุดยอดครับ สุดยอดจริง ๆ ครับ
คือต้องบอกว่าน้องนายนะครับแหมหล่อกรุ้มกริ่ม เห็นลีลาในการเล่นกีตาร์ของน้องแล้วนึกถึงใครรู้ไหมครับ พี่ก้องสหรัฐ เขาจะมีความแบบหล่อกรุ้มกริ่มยิ้มมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นเสน่ห์เฉพาะตัว อย่างที่บอกว่า เสน่ห์ของคนที่เป็นศิลปินเนี่ยก็คือการสะกด คนดูคนฟังให้เข้าถึง แต่น้องนายเนี่ยเป็นแบบว่า minimalist คือนิดเดียวแต่เอาอยู่ค่ะ
ถูกต้อง โอ้โห
เราเคยไปดูคอนเสิร์ตเนี้ยค่ะ แล้วเวลานักดนตรีเนี่ย เวลาเขาเล่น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 แล้วเขาแค่ชายตามามองเรานิดนึง เราเสียชีวิตได้เลยนะ เราจะสิ้นเอาอะแล้วเมื่อกี้เขาเล่นเล่นนี่แล้วก็มองอ้าวเขามองฉันมองฉันอย่างเงี้ยคืออินมากแล้วก็คือก็มีเสน่ห์มากพี่ดูบอกว่าโอ้โหนี่ถ้าหนุ่มๆนะสาวๆต้องเอาหัวโขกเวทีอะคือว่าพี่นายพี่นายมองฉันพี่นายมองฉันอย่างนี้เลยอะ
ไม่ถามเขาเป็นไปไม่ได้ พี่เอกแบล็คเฮดครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการโชว์ของน้องนายเมื่อกี้
ก็ขอชื่นชมนะน้องนายนะฮะว่า พัฒนาการดีมากอย่างที่พี่จอนนี่ว่านะฮะแล้วก็ควบคุมสติโดยเฉพาะควบคุมกีตาร์ที่จริงๆธรรมชาติของกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเมื่อกี้ก็ได้ยินนะเสียงมันจะควบคุมยากมาก น้องนายสามารถควบคุมให้เงียบกริบได้เหมือนแมวเชื่องเลยฮะโอ้โหขนาดนั้นเลย แล้วโดยบวกกับท่าทีนิ่งๆของเขาเท่ๆของเขานะฮะสามารถควบคุมกีตาร์ที่เหมือนดูเหมือนเสือดุเหมือนแมวเชื่องได้เลยครับเจ๋งมากครับ
หวานสุดขีด
คงไม่อาจจะต้านทานยิ่ง ฝืนเท่าไรหัวใจยิ่งทร